ครับ10 บาทนะครับเรียนเชิญนะครับ ครับด้านนี้นะครับเรียนเชิญนะครับ ครับบำรุงนะครับเรียนเชิญนะครับด้านนี้นะครับ10 บาท10 บาทนะครับเรียนเชิญนะครับ เชิญนะครับสำหรับท่าน10 บาทครับ เรียนเชิญนะครับด้านล่างนะครับถ่ายรูปได้นะครับ ขอความกรุณานะครับอย่าเดินข้ามร่องนะครับทำให้ต้นไม้หักนะครับ
ไม่อยากให้เล่นแบบนี้ ถ้าไปเล่นอยู่ในบ้านเราป๊าป๊าก็ไม่เห็นว่าอะไรเลย
เชิญเข้ามาทาน้ำมันงาดำนะคะ 5 นาทีก็เห็นผล ร่างกายก็จะสดชื่น มีชีวิตชีวา ปวดหัว มึนงง ปวดข้างซ้าย ย้ายไปข้างขวา ให้ขยันทาที่ขมับ ถ้าเป็นไซนัส ให้ใช้นิ้วแตะน้ำมันงาดำ ทาในโพรงจมูก เดี๋ยวเดียวก็หายใจโล่งเลยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้อง ได้ลองทาน้ำมันงาดำทา
ถ้าสมมติว่าเส้นนี้เราจะมัดตรงนี้ แล้วก็มัดตรงนี้ แล้วก็มัดตรงนี้ มัดเสร็จก็จะย้อมตรงนี้ ตรงที่ไม่มัดมันจะออกดำไหม ตรงที่ไม่มัดมันจะออกดำพอย้อมเสร็จยกขึ้นปุ๊บก็จะล้างน้ำเสร็จ พอล้างน้ำเสร็จก็จะแก้มัดตรงนี้ออกมันจะเป็นสีขาวตรงที่เรามัดเอายางพวกยาง
เอา ตำรวจก็เพิ่นสั่งว่าตำ เอาตำกล้วย
<laughs>